3 2 1มีเป้าหมายอะไรบ้างคะ
อยากมีวงดนตรีเป็นของตัวเองค่ะแล้ว
แล้วอะไรถึงทำให้เราอยากตั้งวงดนตรีเหรอคะ
อืมคือโดยปกติเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลงอยู่แล้วค่ะแล้วก็สนใจเรื่องดนตรีอยู่แล้วด้วยถึงแม้ว่าจะเล่นดนตรีไม่เป็นก็ตามแล้วก็ เรียกว่าไงอะคะเวลาฟังเพลงใช่ไหมเราก็ คือ เรารู้สึกว่า ดนตรีมันเป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้ เหมือนเป็นทั้งตัวแทนความรู้สึกเราที่แบบว่าเวลาเราฟังเพลงเพลงนั้นใช่ไหมแล้วก็คือเราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกแบบนั้นกับเพลงนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่ามันแบบ บางทีแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ เวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีใครอย่างเงี้ยแบบ แต่ว่ามันก็ยังมีเพลงที่แบบอ้าว ตรงกับเราเลยนี่เหมือนกับเราเลยนี่เราก็รู้สึกว่าเหมือนเรามีเพื่อนอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะแบบว่ามี วงดนตรีเป็นของตัวเองแบบว่ามีเพลงเป็นของตัวเองนั่นแหละค่ะแล้วก็อยากเล่นดนตรีเองด้วยก็เลยทำให้รู้สึกว่าอยากอืม
แล้วมีแรงบันดาลจมีวงดนตรีที่ชอบที่เป็นแรงบันดาลใจอื่นไหมคะหรือว่าแค่รู้สึกว่าวันนี้เรารู้สึกแบบนี้เราฟังเพลงแบบนี้แล้วเราก็เลยแบบคิดอยากที่จะมีวงอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีวงที่เป็นที่มีแรงที่เป็นแรงบันดาลใจให้อยู่เหมือนกันค่ะแบบว่าคือโดยปกติอะชอบฟัง Metal แล้วก็ชอบฟัง Shoegaze ใช่ถ้าวงที่รู้สึกว่าแบบฟังบ่อยแล้วรู้สึกว่าชอบอะก็ จะเป็นBring Me the Horizon ใช่เป็นวงอังกฤษก็แบบว่าเคยไปดูคอนมาแล้วรอบหนึ่ง
อา
แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันแบบ คือมันแบบ
มัน
นึกออกไหมแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นหนึ่งในคนที่
อืม
อยู่บนนั้นแล้วเล่นเพลงอะไรสักอย่างแล้วมันทำให้คนรู้สึกอินกับเพลงนั้นน่ะแบบว่า คือ ก็คงรู้สึกดีเหมือนกันเนาะแบบว่าเหมือนเราได้แบบ อยู่ เขาเรียกอะไรอะแบบว่าแบบต่อให้แบบ คนที่แบบว่ามาฟังเนี่ยเขาจะ ไม่ได้รู้แบบไม่ได้รู้จักเรามาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยากให้แบบว่าเออวันหนึ่งที่แบบอยู่ๆเขาได้ยินเพลงเราขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาได้ลองฟังเพลงเราอย่างเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ย มันมีคนเข้าใจเราอะอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ
อื ม
อืม อยากจะ อยู่ตรงนั้นบ้างเงี้ยค่ะ
เออแล้วจากที่ฟังมาเนี่ยเราไปดูคอนเสิร์ตมาแบบรู้สึกสนุกรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจเนาะแต่รู้สึกว่า วงดนตรีที่เราพูดชื่อมาค่อนข้างที่จะแบบว่าอยู่ใน กลุ่มที่เขาฟังกันแล้ว การที่เราอยากทำเพลงอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเราแบบทำเพลงแล้วแบบว่าคนแบบว่าไม่ให้ความสนใจ อะไรประมาณนี้มันจะเป็นยังไง
อืม จริงๆตอนแรกที่เริ่มคิดว่าอยากลองเล่นดนตรีใช่ไหมคะอยากมีวงดนตรีเป็นของตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะทำสิ่งนี้เพื่อเขาเรียกอะไรอะเพื่อแบบ มีชื่อเสียงเพื่อแบบว่าเป็นแบบศิลปินดังๆในโลกอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแค่รู้สึกว่าอยาก
อ๋อ
เขาเรียกอะไรอะตอบโจทย์ตัวเองแบบความรู้สึกของตัวเองแบบว่าสิ่งที่ตัวเองแบบอยากจะแสดงมันออกไปมากกว่าค่ะแบบว่า เราอยากแบบแต่งเพลงที่มันแบบมาจากความรู้สึกของเรา เราอยากแบบว่า เล่นดนตรีใน way แบบที่เรารู้สึกกับมันนึกออกไหมคะแบบว่าให้มันมาจากความรู้สึกมาจากเราเองล้วนๆเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้คาดหวังว่าถ้ามีวงดนตรีเนี่ยมันจะต้องโอ้โฮดังแบบว่าคนทั่วโลกรู้จักอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแค่แบบ
อืม
อืมคือต่อให้แบบกลุ่มเป้าหมายที่มาฟังเราเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มเล็กๆก็ตามอะแต่ว่า ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จในความคิดนี้แล้วนะคะแบบว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอืม
เป็นความคิดที่ดีมากๆถึงแม้ว่าอาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้ คนรู้จักมากมายแต่ว่าก็ยังมีคนรู้จักแล้วก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จเป็นความสำเร็จที่ โอเคมากแล้วอยากรู้ว่า ที่บอกมาว่าอยากสร้างวงอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบรู้สึกว่ามีปัญหาไหมแบบว่า กับการที่อยากจะสร้างวง
อ๋อ ปัญหา มีเยอะเลยค่ะแบบว่า <coughs> หนึ่งเลยคือใช่ที่ว่าเป็นคนชอบฟังเพลงชอบดนตรีแต่ว่าเล่นดนตรีไม่เป็น <chuckles> คือเล่นอะไรไม่เป็นเลยแบบว่าเคยคิดนะคะตอนเด็กๆว่าแบบเฮ้ยอยากลองเล่นกีตาร์เป็นอะ ก็คือป๊าก็ส่งไปเรียนกีตาร์ปึ้งเรียนได้ประมาณ2เดือนไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าพอเริ่มเรียนก็โอ๊ยเจ็บนิ้วโอ๊ยขี้เกียจซ้อมโอ๊ยคือมี คือเอาจริงก็คือตอนนั้นใจมันไม่มุ่งมั่นพอด้วยแหละค่ะแบบว่ามันเป็นฟีลว่าแบบเฮ้ยอยากเล่นเพื่อนเห็นเพื่อนเล่นได้เราก็อยากเล่นบ้างอะไรเงี้ยก็เลยแบบขอป๊าไปเรียนแล้วกลายเป็นว่าเราไม่ได้มุ่งมั่นกับตรงนั้นพออย่างงี้แล้วก็กลายเป็นว่าเล่นกีตาร์เป็นอย่างงี้เคยแบบอยากเรียนกลอง แล้วก็แบบก็ขอป๊าเหมือนกันแต่ป๊าก็พูดว่า แล้วมันจะเหมือนตอนเรียนกีตาร์ไหม ไอ้เราก็เออว่ะจริงด้วยมันจะเออเราเพราะเราก็แบบเราแค่เป็นฟีลว่าเราอยากจะทำเราอยากจะเล่นมันเฉยๆแบบว่าแต่ไม่ได้แบบไม่ได้คิดว่าเออเราจะเล่นไปทำไมอะนึกออกไหมแค่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่ดีเราอยากเล่นแค่นั้นแต่มันไม่ได้รู้สึกว่าเออเราอยากทำสิ่งนั้นจริงๆนะอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าพอแบบไม่ได้แบบว่า เขาเรียกอะไรนะตั้งใจแบบศึกษาตรงนั้นมาจริงๆแล้วก็แบบกลายเป็นว่าพอมีโอกาสก็อะก็ดันขี้เกียจดันแบบเอออะไรเอยก็เลยแบบว่าส่งผลให้ปัจจุบันก็เลยเล่นดนตรีไม่ได้แต่ว่าพอแบบตั้งแต่เริ่มฟังเพลงมากๆอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า
อืม
แบบ ก็ด้วยความที่ไม่ว่าจะแบบตอนช่วงที่แบบว่ามีความสุขมากๆก็ฟังหรือตอนที่แบบรู้สึกดิ่งมากๆรู้สึกแบบชีวิตนี้แบบไม่เหลือใครแล้วอะก็ยังมีเพลงเพลงหนึ่งที่แบบว่าเออเฮ้ยแม่งเข้าใจเรานะแบบว่าเฮ้ยมันเหมือนเราเลยรู้สึกเหมือนเรามีเพื่อนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะที่เคยพูดไปก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
ตรงนี้แหละที่มันแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราแบบว่าที่มันแบบสร้าง ความมุ่งมั่นให้เราอยากจะแบบลองแบบว่าเล่นดนตรีสักเครื่องเป็นเครื่องดนตรีสักเครื่องเป็นแบบว่าก็เลยตอนนี้ก็เลยมีแผนว่าอยากจะแบบ
อืม
ว่าอยากเล่นเบสใช่จริงๆกลองก็ยังอยากเล่นแต่ก็
อา อืม
นั่นแหละค่ะก็เลยรู้สึกว่าพอแบบมันมีเป้าหมายตรงนี้ก็เลย คิดว่าอยากจะแบบ ตั้งใจกับตรงนี้จริงๆสักครั้งเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่านั่นแหละค่ะคือปัญหาหลักของการที่จะแบบทำให้เป้าหมายสำเร็จเพราะว่าเล่นดนตรีไม่เป็นเลยแต่อยากสร้างวงดนตรี
<chuckles> <chuckles> งงๆ แล้วอยากรู้ว่าที่บอกว่าเล่นดนตรีไม่เป็นแต่ว่าอยากกลับมาเล่นเนาะแบบลองเล่นอยากเล่นเบสแล้วมี plan ไหมคะที่จะแบบว่าเฮ้ยลองแบบไปเรียนเพื่อแบบว่าได้เล่นเป็นเพื่อที่จะแบบว่าได้สร้างวงเป็น
อืมก็มีค่ะเพราะว่าก็ด้วยความที่พออยากจะแบบมีวงใช่ไหมแต่เราเล่นไม่เป็นก็เลยแบบว่าคิดอยู่ว่า เออจะแบบ หาเวลาเพื่อแบบไปเรียนอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าอาจจะเป็น วันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเรียนอยู่ใช่ไหมคะยังไม่ได้ปิดเทอมก็รู้สึกว่าเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะแบบขอป๊าบอกว่าเออแบบ จะไปเรียนสิ่งนี้นะสิ่งนี้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่เอาจริงๆป๊าก็เป็นคนที่ support อยู่แล้วแค่ว่าถ้าเราตั้งใจจะทำสิ่งนั้นจริงๆแต่ที่ผ่านมามันไม่ใช่
อืม
<laughs> แต่ตอนนี้มันใช่แล้วเราก็แบบว่าจะแบบว่าวางแผนว่าจะไปเรียนดนตรีเพิ่มแบบว่า อาจจะไม่เรียนแค่แบบแค่เครื่องดนตรีแต่ละชนิดอย่างนี้แต่ว่ารู้สึกว่าอยากลองศึกษาแบบเขาเรียกอะไรอะ เกี่ยวกับดนตรีจริงๆจังๆอย่างนี้คือจริงๆก็มีเพื่อนที่แบบว่าเรียนวิวาสังคีตอยู่ที่นี่
อา
แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออถ้าเราจะลองเริ่มตรงนี้จริงๆก็อาจจะลองแบบว่าไปปรึกษาเพื่อนลองถามเพื่อนดูว่าแบบมันจะต้องเริ่มยังไงแล้วแบบว่าเราควรจะแบบเล่นเครื่องดนตรีชนิดไหนเป็นอันดับแรกอะไรเงี้ยแบบว่าเพื่อให้มันง่ายต่อชิ้นถัดไปอย่างเงี้ยเพื่อแบบเราจะได้แบบว่าเออสามารถสร้างวงดนตรีของเราได้อย่างงี้ใช่ไหมคะอืม ก็คิดว่าจะไปเรียนแล้วก็แบบอยากจะลองปรึกษากับคนที่เขาแบบรู้เรื่องนี้อืม
แล้วคำถามก่อนนี้ที่เคยถามไปว่าเอออยากทำเพลงเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะอยากรู้ว่า อยากคุณอยากเป็นคนที่ เล่นกีตาร์ในวงหรือว่าเป็นคนที่ร้องด้วยหรือว่าเป็นคนที่เล่นกีตาร์แล้วแค่แต่งเพลงแล้วหาคนมาร้องให้
จริงๆคือ เรียกว่าไงดีแบบว่า อยากเป็นเอาจริงไม่ได้อยากแบบว่าประจำตำแหน่งแค่ตำแหน่งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าถ้าเป็นวงจริงๆนะถ้าสมมุติว่าหาคนที่แบบเออคิดเหมือนเราแบบว่าอะไรเข้ากับเราแล้วอยากจะทำสิ่งนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า แบบไม่ได้อยากจะแบบไป fix ว่าเฮ้ยคนนี้หล่อนเล่นแต่กีตาร์นะหล่อนร้องอย่างเดียวหล่อนแบบกลองไปเลยอย่างเงี้ยคือก็รู้สึกว่าอยากให้แบบ ในเพลงเพลงนั้นอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำตรงส่วนไหนของเพลงนั้นเพื่อให้มันแบบออกมาแล้วแบบตรงกับความรู้สึกเราอย่างเงี้ยแบบว่าเราแบบเรียกว่าไงอะใช้ความรู้สึกความคิดแบบว่าเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะแบบว่าเป็นแกนหลักในการแบบว่าพัฒนามากกว่าค่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เฮ้ย เราร้องอย่างเดียวแล้วเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบอยากให้แบบว่าเออทุกคนได้แบบมีส่วนร่วมในทุกๆอย่าง แบบเท่ากันอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าเป็นแนวคิดที่เท่มากแบบว่า เพลงเพลงหนึ่งอะปกติ จากวงแบบว่าต่างๆนานาจากท้องตลาดเนาะรู้สึกว่า วงวงหนึ่งอะเขาก็จะมีแบบ เบสประจำวงนักร้องประจำวงมือกลองมือกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาก็จะ main อันนั้นไปเลยแต่ว่าพอเป็นสิ่งที่เพิ่งพูดมาเมื่อกี้รู้สึกว่า
อืม
โอ้โฮ มันเท่มากเลยอะแบบ เป็น feel ว่า อยากทำหลายๆอย่าง แล้วก็หาคนหลายๆคนที่ทำเป็นหลายๆอย่างแล้วเอามารวมกันเพื่อที่จะสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งคือแบบ โคตรเท่
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ก็ แล้วอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าทำเพลงขึ้นมาตั้งวงเสร็จแล้ว
อืม
ตั้งวงได้แล้วครบ แล้วเริ่มทำเพลงแล้วเพลงออกมาแล้วแล้วอยากจะแบบ โฆษณาเพลงของตัวเองจากแพลตฟอร์มไหนบ้าง
อืม ก็คงเป็นแพลตฟอร์มหลักๆแหละค่ะที่แบบว่าหลายๆคนรู้จักก็แบบอย่างเช่นยูทูบใช่ไหมหรือแบบว่า Apple Music Spotify อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าก็คงลงหลักๆแต่ว่า ก็อยากจะทำแบบว่าเป็นแบบเพจเป็นแบบว่า ในแบบ Instagram หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเฟซบุ๊กอย่างเงี้ยแบบว่าแบบของวงตัวเองแต่ว่า ก็มันก็แบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรอะแบบ ช่องทางที่เราแบบสามารถลงรายละเอียดอะไรต่างๆได้เออเออโอ้ TikTok ใช่ๆอืม
ติ๊กตง TikTok เนาะอืม เนาะแบบนำ trend อะไรใหม่ๆ
อา <chuckles>
เนาะ
ใช่ประมาณนั้น
เป็นความคิดที่สุดยอดมาก เราคุยกันมา เรื่องทำวงนู่นนี่นั่นเนาะทีนี้อยากจะรู้ว่าสิ่งที่เล่ามาทั้งหมดอะค่ะแบบ อยากได้ข้อสรุปที่เราพูดคุยกันมานิดหนึ่ง
อืม ก็เมื่อกี้ก็ได้พูดถึงเป้าหมายไปเนาะว่าเอออยากจะมีวงดนตรีแต่ว่ามีปัญหาตรงที่ว่าดันเล่นดนตรีไม่เป็น ก็เลยอืมก็เลยแบบว่าคงต้องไปเรียนจริงๆแหละค่ะ <chuckles> เพราะว่าถ้าเกิดอยากจะให้เป้าหมายมันสำเร็จเนาะก็รู้สึกว่า อืม เท่าที่ได้พูดคุยมา ก็ เห็นเป้าหมายของตัวเองชัดเจนขึ้น ว่า แบบเอาจริงๆถ้าเป็นกรณีก็คงแบบไม่ได้นั่งคิดว่าเฮ้ยถ้าแบบ สมมุติว่ามีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเราเฮ้ยเราจะจัดการยังไงอย่างเงี้ยคือเราก็คงคิดถึงแต่แค่ว่าเฮ้ยเราอยากทำวงดนตรีเราแค่ทำวงดนตรีนึกออกเปล่าแบบว่าเราก็แค่แบบก็แค่ทำสิ่งนั้นสิแต่ก็ไม่ได้ลืมคิดเลยแบบก็คือลืมคิดไปว่าเฮ้ยเออแล้ว เราแบบ เรามีกลุ่มเป้าหมายคืออะไรล่ะแล้วเราต้องการแบบไปถึงขั้นไหนอย่างเงี้ย ก็คิดว่าพอได้ลองพูดมันก็เหมือนเป็นการแบบได้จัดการได้การแบบ เขาเรียกอะไรอะ วางเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าจัดการความคิดตัวเองแล้วก็แบบเออได้ลองพูดออกมามันก็
อืม ทำให้มันชัดเจนมากขึ้น
ใช่มันก็จะชัดเจนมากขึ้นอืม
ใช่โอ้เป็นเป้าหมายที่สุดยอดมากๆเลยก็ยังไงอนาคตถ้าดังอย่าลืมกัน
โอ๊ยไม่ลืมค่ะ
จะตามทุกคอนเสิร์ตเลย
โอ๊ยอุ๊ยขอบคุณมากค่ะ
ถ้าลง TikTok ยูทูบนี่แชร์ให้หมด
อุ๊ย เขินเลย
ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับเป้าหมายที่ตั้งใจไว้
ค่ะขอบคุณค่ะขอลายเซ็นเลยไหมคะอุ๊ย <laughs> ขอบคุณค่ะ
อุ๊ยขอหน่อยค่ะ